คำต้องห้าม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันคือเก่าเนาะครับกับบ่าวนัทนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ชาว Facebook เนาะนะครับ สวัสดีผ่านหน้าจอโทรศัพท์ครับนะครับมื้อนี้บ่าวนัทจะมาเว้าถึงนะครับคำต้องห้ามเพิ่นว่านะครับ เวลาทำคลิปต้องห้ามพูดนั่น ห้ามพูดนี่นะห้ามพูดคำว่ากดไลค์กดแชร์ห้ามพูดคำว่าตามมาตามกลับห้ามพูดคำว่าเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้านแล้วรอกลับอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าพูดไปแล้วจะโดนปิดกั้นเพิ่นว่านะครับ จะโดนปิดกั้นปิดการมองเห็นเนาะนะครับ พี่น้องครับนะครับบ่าวนัทสิบอกจั่งซี้นะครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งช่องดังๆเนาะนะครับ ช่องดังๆเลยผมขออนุญาตใส่ช่องดังๆนะครับอ่าหลายๆเลยช่องผู้ติดตามหลายๆแสนหลายๆเป็นล้านนะนะครับ เพิ่นก็เว้านะแม่นบ่ครับอ่าชอบกดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าแม่นบ่นะครับ เห็นว่าคลิปมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์เพิ่นก็เว้านะครับบ่าวนัทก็เว้าเนาะนะครับอ่าตามมาตามกลับนะครับอ่าช่องบางช่องหลายๆช่องเพิ่นก็เว้าแม่นบ่ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะตรงเนี้ยนะครับเพิ่นสิว่าผิดกฎจังซั่นจังซี่อ่าเฮ็ดไปแล้วผิดผิดอ่าปิดค่าการมองเห็นเนาะนะครับ มีในคลิปเจ้าอ่า เอ ไอ สิบ่นำส่งคลิปแม่นบ่ครับอ่าช่องดังๆเพิ่นก็คือนำส่งอยู่ครับเดือนละร้อยเดือนละหลายร้อยเหรียญอยู่นะครับถ้าบ่นำส่งเพิ่นเพิ่นก็คือสิบ่เว้าดอกเนาะนะครับฉะนั้นแล้วอ่าตรงเนี้ยนะครับ พี่น้องเฮาต้องอ่าคิดนะครับ วิเคราะห์นะครับแล้วก็แยกแยะออกให้มันออกนะครับ บางช่องก็เฮ็ดเป็นคอนเทนต์นะครับ บางช่องก็ให้ความรู้จริงๆนะครับ ให้ด้วยใจนะครับยกตัวอย่างอย่างผมนี่ผมก็รู้มาส่ำใดผมก็ให้ส่ำนั้นแหละครับ ถ้าผมรู้ผมก็คือบอกว่ารู้นะครับแต่ผมบ่รู้ผมก็บอกว่าบ่รู้เนาะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าอุ้ยคำต้องห้ามอย่างงู้นอย่างงี้ห้ามนั่นห้ามนี่ในคลิปก็ช่องอื่นเขาก็คือเฮ็ดอยู่แม่นบ่ครับ ช่องผมเนี่ย อ่าผมก็ ก็เฮ็ดแทบทุกคลิปนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ผมก็พูดตอนจบหรือว่าตอนต้นๆผมก็เว้านะครับพี่น้องหลายๆคนที่ติดตามผมก็จะเห็นอยู่นะครับผมเว้าแทบจะทุกคลิปเลยล่ะ นะครับคลิปยาวเนี่ยนะครับคลิปใดมีประโยชน์คลิปนั้นคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปเนี่ยนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าพิมพ์อยู่เทิงหัวข้อนะครับผมก็พิมพ์ แม่นบ่ครับ ถ่ายคลิปผมก็เว้า นะครับฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยนะครับที่บอกว่าปิดการมองเห็นเนี่ย มัน มันไม่ใช่นะครับบ่แม่นดอกพี่น้อง นะครับ อย่าไปอันนั้นปานนั้นนะครับให้พี่น้องเฮา อ่าคิดนะครับเราก็วิเคราะห์กันเบิ่งเนาะช่องใหญ่ๆช่องอาจารย์หลายๆอาจารย์เลยนะครับแม้กระทั่งอาจารย์ผมของผมเองเนี่ยนะครับก็พูด นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่า มันไม่ได้เป็นคำหยาบคาย นะครับบ่ได้เป็นคำหยาบคายในกฎเหล็กหกข้อ อันนั้นนะนะครับตรงเนี้ย มันมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรหรอกนะครับไม่ต้องไปถึงกับว่าเฮ้ยมันปิดกั้นไปนู่นไปนี่นะครับฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยนะครับบ่าวนะสรุปเลยเลยว่า บ่เป็นความจริงนะครับไม่เป็นความจริงพูดได้นะครับกดไลค์กดแชร์ตามมาตามกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่นว่านะนะครับกะ กะอ่า ของอย่างกรณีของผมเนี่ยนะครับก็ตามผมมาเนาะผมก็กลับเองนะครับบ่ต้องบางคนก็บ่ได้เว้าดอกนะครับผมมาผมก็กลับให้นะครับแต่ว่าบางเทื่อก็ ทยอยไปเนาะเฮาไปเทื่อเดียวมันไปบ่ได้เรื่องของเรื่องอะใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเซลล์สั่นสิเบิดอายุ นะครับจังซั่นจังซี่เนาะนะครับฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยต่อว่า ปกติของเรานะครับบ่ได้มีคำต้องห้ามคือผู้ใดอันเว้ามาดอกนะครับที่เพิ่นถามกันเข้ามาหลาย อ่าทำคลิปต้องมีคำต้องห้ามไม่ให้พูดคำนู้นคำนี้ไหม นะครับสรุปง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่มีครับนะครับเบิ่งช่องบ่าวนัทเป็นตัวอย่างหรือช่องอาจารย์ใหญ่ๆเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเห็นคลิปมีประโยชน์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสวัสดีครับ